สบายดีทุกคน สบายดีตอนสวยเด้อเนาะ หลังจากที่กินข้าวแล้ว พอดีว่าอัน มีเอื้อยลาวซื้อเสื้อให้พี่น้อง ซื้อให้อันตระกูลเฮานี่แหละ เบิดเฮือนเฮาเลยเนาะ จั่งใดก็ขอบใจเอื้อยหลายๆ เด้อเนาะ ที่ซื้อเสื้อเฮ็ดเวียกให้ครอบครัวเฮา ตายแหละ ขี้คร้านบ่ได้เด้บาดนี้ ต้องเป็นคนดูเท่านั้น
น่ะ
นี่เบิ่งเสื้อสีเหลือง อันนี้สิเป็นเสื้อปุ๋ยทางฝั่งไทยนะ เอิ้นเสื้อปุ๋ยเนาะ แบบว่าซื้อปุ๋ยหลายๆ เขาเจ้าจึงแถมเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าผลิตออกมาขาย แบบว่าบ่ซื้อปุ๋ยเขาก็เอามาขายแล้ว อยู่ทางลาวเขาเจ้ากำลังฮิตกันพี่น้อง เอื้อยลาวเลยซื้อให้ 11 โตเลยครอบครัวเฮา ไม่ใช่ เดี๋ยวเอาลองเบิ่งดู อันนี้ให้คุณแม่บุญ
แกะออกเสีย
เอาได้ขัน
แกะออกเสื้อดำนะ
ลอง อันนี้แกะออกเสื้อดำ
แกะออกเสียก่อนเสื้อดำนะ
โอ้ย เออ เสื้อดำจับไว้ก่อน <laughs> ไซส์มันฟรีไซส์เนาะ มัน XL เบิดเลยเด้เนี่ย เฮาสิลอง เสื้อนี้ซอนมักแฮง
นั่นแมงภู่นะมาเลยเห็นบ่ <laughs> เรื่องแมงภู่มันมักตอมคือหยังนี่
อยู่บอกว่าสีนี่นะแมงภู่มาก
หัวลิ้นเด้มันมาเลยนี่ มันว่าดอกไม้
นี่ดำนานะคะ ไม่แต่งตัวแบบดำนาเลย ซอนด้วยเสียง โอ้ย เลิศมาก เป็นสีเหลืองนี่เป็นสีที่ซอนมักแฮง
เอ้ย
แมงภู่ไล่ตีอีโพวะ
เฮามักสีฟ้าสีไหนผู้ใดเฮานะ
เบิ่งเบิ่ง
สีดำช้ำๆ
สีฟ้า สักกะสีต้องไปอ่อนเด้
สีนี่แหละพ่อเอ้ย มันจังเห็นกัน ป๊าดโถ สวยจึ้งมาก สบุนพ่อไทยหวยในสีขาวๆ
ตัวเทิงนะ
จ้ะ
เฝ้าเด้อ เฝ้าเด้อ
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม
หนึ่ง สอง สาม
มาแทะใส่คนละยืนเฮียงกันเนาะ
เอา มันได้อยู่วัน
ได้อยู่บ่จัก สิไปแคปเอาดอก โอ้ย บัดนี้นะใส่ไปเลี้ยงงัวได้เฮ็ดเวียกได้ อย่าอยู่เฮือนได้ อันนี้มันเป็นเสื้อเฮ็ดเวียกต้องดูเท่านั้น <laughs> เพิ่นกำลังสิไปเลี้ยงงัว โอเค ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปให้
ยื่นมายื่นมันบ่ได้นี่
เอา อ่ะ ยื่นยื่น อันเฮ็ดแอคชั่น หนึ่ง สอง
น่ะ มันคือบ่เห็นมีหยังซะ
เออ มันได้อยู่ มันอยู่ในหั้น เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง
โอ้ เอาได้ละยายบุญ
ไป เลี้ยงงัว พายติบข้าวกับเสื้อดำ อันยังอีกส่วนที่
เสื้อน่ะนุ่งไปเลยบ่ต้องแก้
เออ ใส่เสื้อดำทับไปเลย
เออ เอาให้เจ้าเสื้อนะ
อันนี้เป็นของเจ้า
เออ เมียนนุ่งดำนาเด้อ
นุ่งดำนา นุ่งเลี้ยงงัว หาเห็ด หาหอ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ก็ใส่ได้
เออ อยู่ในเฮือนในซาน ไปป่าไปโคกก็นุ่งได้
แต่บ่ให้นุ่งนอนเด้อนี่นะ มันสิฮ้อน มันเป็นเสื้อเฮ็ดเวียก เจ้าอย่านุ่งนอนได้อ อย่าว่า นุ่งเข้าไปนอนห้องเอง
ไปสินุ่ง
เออ ไปสินุ่งกันนะ ยังเหลืออันนี้ทุกคน นี่เสื้อ อย่าเห่ากันได้ ยังเหลือของป้าแพงของสาวอน เดี๋ยวซอนสิไปเลาะแจกให้ตามท่งนี่แหละ เพราะว่าคันสิเอิ้นมาให้มันพร้อมหน้าพร้อมตากันนะบ่ได้ มันยามเฮ็ดเวียกเนาะ ไปเลาะแจกให้กันในท่งนานี่ได้อยู่จ้ะ
ปลาได้เนี่ยบุญ
โอ้อย่าไปกัดคุณแม่บุญเด้ห่วยสิบ่ห้าวค้างสะกึกกึกอยู่ โอ้ไปแล้วเรื่องเอิมเติมแนมอยู่กลางทงผูกก็เห็นกันบัดนี้ นี่จ้าเสด็จแม่ฟรีไซส์สีเดี่ยวเบิดจ้าสีเหลือกสีใดก็สีเก่าเบอร์เก่า
เบอร์เดียว
แพ้มันเลย
เบอร์เดียว เรื่องหุ่งอยู่สามพ่อแม่ลูก
เสียบ
มันก็บ่แสบนะข้อยว่าใครก็สีส้มอยู่สีส้มผุดแสบตานะ
สีอันนี้เป็นสีสาวันเด้อสีเหลืองนี่เป็น
ฟ้า
มีสี
สี yellow ใส่แล้วสวยเลย
สว่าง
คือว่าพื้โตบักใหญ่มาแม่นเสือน้อยบ่
เจ้าของตุ้ย
กูเห็นชุนุ่งกูว่าจะเอาบักพึ่งแบบนั้นแหละ นะมันคาบเลยนะ
เจ้าของตุ้ยอินดีนี่ ของสาวแซงนะได้เสือแขนสั้นใช่ปะ
นุ่งดำหน้าเลยหรือแล้ว
นี่เสือแขนสั้นอันนี้แต่ว่าสวรรค์ไว้ให้อยู่เถียงจังไดก็ขอบใจเอ่ยหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่ชื่อเสือหายมานุ่งดำนานี่นุ่งเลยหรือเล่นดำนา
จ้าดูเด้อบัดนี้
มือแรกแหกหมานป้า
จากที่เจ้าดูหน่อยๆดูอีกเออเป็นจากที่ดูหลายๆก็ดูไปอีกคูณสอง
เรียบร้อยดูลายตายพอเหรอ
<laughs> ยังอยู่ ลุงหาดำให้ดำนาก็เด้อบัดนี้สุเจ้าเอ้ย
ไปตบเสือเก่าไว้ก็ได้เสือใหม่ เนี่ย
ทงมือ
นี่ฮะให้พ่อมึงซื้อมาให้บ้านแต่บันคึมน่ะบูมี่ทงมืออันนี้นี่ลูกกะอันนั้น
คิดมาจากไหน
เอาอันนี้มันบ่คักติแม่
มันยาวเลย
เบิ่งอันนี้
ลกก้านน้ำขี้ต้มข้าแล้วมันชุบบ่เข่าอันนี้บ่ยืดนี่มันบ่ล้มนิ้วมือนี่
อ๋อจ้ะจ้ะอันนั้นมันยืดกว่าบ่
เออมันเป็นไผ่นะ
อ๋อโอเคค่ะ
ควรกันนะ
เพียบคู่ละ15 บาทบ่จักเออ20 บาทตัวยังบ่จักบ่จื้อ
คือเห็นดาบ่
คือธรรมดา
มีธงตีนอะไรแม่น
อันนี้ยังคู่หนึ่งอยู่ในเทียงนะแต่ปีกาย
ซื้อมาอีโพนะมา
คงไม่ใช่แสง
แต่ปีก่อนๆ
ใส่รู้นะ
แต่ปีนี้ค่อยใส่เกิบ
เปลี่ยนกันมันจูบขี้ตม
พร้อมอุปกรณ์พร้อมบัดนี้
บัวได้จุ๊บตัวนี้มันบ่แม่นตัวแบบมันมีแบบนายอีกแบบหนึ่งแม่
อันนี้บ่จุบ่จุ
อีพอเราก็อยากใส่เห็นบ่ปีก
แม่ข่อยแหกแล้วเด้อมาเด้อควันเอ้ยดำหน้าพี่น้อง มือแรกของปี ให้เขาเต็มเหล่าเต็มเงียเด้อ เพิ่นลกได้16 มัด เอาเสือไปหาหลอดแจกก่อนบัดที่นี่ เพราะว่าอยู่ไผอยู่มัน
มาเชื่อมัน
มันคนอยู่ตามทงไห้ทงนาพี่น้อง มันสิเอิ้นให้กันอันมาเอาบ่ได้มันต้องเลอะแจกแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
เสือ
ขอบคุณเด
เฮ็ดเวียกพอดีมีเอื้อยเราซื้อให้จ้า
้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ จ้าขอบใจร้ายเด้อเอ้ยเด้อขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆมีความสุขกายแล้วก็สุขใจนะคะ
แมงภูซ้ำสิมา
จ้านุ่งเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่นเดี๋ยวไปหาระบาวก่อนทุกคน ขี้ข้านบ่ได้เลยจ้าใส่แล้วต้องเฮ็ดเวียกอย่างเดียว <laughs> มีเสื้อมาแจกจ้า จ้างไว้ละวะเนาะ แบบว่าดำนาก่อนหมู่ก็มาหาแจกละวะ เพื่อว่าน้าบ่าวน้าสาวสิคิดแบบอยากลงไปดำซอย
ต้องแจกหลายๆ กระบอกแบบนี้
หยอกหยอก อันนี้เอื้อยลาวซื้อให้เด้อ เสื้อนุ่งเฮ็ดเวียก
ใส่เสื้อแขนยาวดำนา
สีเหลืองอร่ามคัก
คักเนาะ
คักแฮง ตอนเรากำลังสิ ยังบ่ได้เลย ตะกี้น่ะบอกป้าเก้า คือยังบ่เห็นนั่น ลาวออกมาเลยบอกแม่ยายแสงว่า ให้บอกอีกว่าซั่น ยังทันได้มีไผมาอยู่ คันบ่ได้มื้อนี้ก็มื้ออื่น
ข้าวแห้งกับข้าวน้ำ
เขาน้ำท่วมทางมันมา พี่น้องเอ้ย แห้งนะ เราก็อยากมาอยู่
ขอบใจหลายๆ เด้อที่ซื้อเสื้อให้
อ่ะ ลอง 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 ลองใส่เบิ่ง ซื้ออันให้แล้วใส่เลยเด้อนี่ น่ะ อำมาลาก็ทันได้เห็น เบากี้ก็ทัน โอ้ ค่ะ ขนาดพอ ยับออกทางผู้เดินมาทางคมผม โอ้ย เห็นแต่เสือ
เลี้ยงแอมแต้มได้พี่น้อง
เหลืองเบิดทง มื้อนี้เหลืองเบิดสามพ่อแม่ลูก เดี๋ยวซั่นๆ
ขอบใจหลาย
นี่ อันไผมาน้ำหลัง ไห้น้ำหลังเนาะ มาบ่พร้อมกัน ซ่อนสิย่างไปหาลุงเลินก่อน บัดทีนี้กำลังขาดนาอยู่ ทุกคนเบิ่งติ แมงกะเบือคือมาหลายแท้ ผู้ มีแต่โตสีดำๆ ได้แหละ ฮะ หน้าอีแม่กับหน้าลุงเลินน่ะต่อกัน แล้วก็หน้าเบากี้ที่ได้ขังนี่นะเนาะ สามแถวลงไป เบิ่งกำลังขาดนาอยู่ มื้อนี้เพิ่นจ้างคนพี่น้อง ได้คนหลายหลาย อันเป็นตาสิแบบสองมื้อแล้วอยู่ มื้อนี้กับมื้ออื่นก็เกือบแล้วพุ้นแหละนาเราค่ะ นาข่อยยังบ่ได้คน ก็สิติดต่อไว้ว่าแล้วทงนั้นให้มาลงทงนี้ แม่บ่อยากจ้าง พ่ออยากจ้าง กะลูกจ้าง <laughs> ปาด ตอนนี้กำลังขาด เร่งขาดขนาด ย่านบ่ทันคนงาน คนเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 คน 12 13 ทั้งผู้เจ้าพี่น้อง เอาเสื้อมาให้ มัน
โอ้ แจกคนงานดิ
แจกเจ้ากับป้า
ก็สิได้
มันสิบ่เต็ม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 บ่ ย่านหัวมันอันทูอะนะ ใส่เลยเด้อนี่ เสื้อใส่เฮ็ดเวียก
โอ้ย เปลี่ยนก่อน
โอ้
สบายดีพี่น้อง
สีเหลืองแจ่มขนาด พอดีมีเอื้อยลาวซื้อให้
มันนุ่งเงินนั่นแหละ
เอื้อยลาวซื้อ พี่น้อง เอื้อยลาวซื้อเสื้อเฮ็ดเวียกให้ครอบครัวเฮา อ้าว
เจ็บเหม็นแล้วนี่ เอาตัวใหม่นี่ละ
เสื้องาม
มื้อนี้ได้คนงานหลายอยู่เลยพี่น้อง สามบ้าน
ป้าเถอะ ขอติดต่อเพิ่มหน่อยเด้อไปลงนาเฮานำ
เออได้ มีหลายรุ่นหลายแบบผู้บ่าวก็มีผู้สาวก็มีแม่ห้างแม่หม้ายก็มีพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวสิ ปี
รวมกันสามบ้านนี่เบิดครบชุดเด้อพี่น้องเด้อ
มาครบสุดติ ป้าได้สามบาท
มาลุงเลิศมื้อนี้
เต็มทงนา
อีก2 วันคือสิแล้วเราก็ได้หลายอย่างสิ
แม่นมื้ออื่นก็เกือบแล้วแล้ว
แต่ว่ายันมื้ออื่นยัน จะซุปเปอร์หลาบเนาะพี่น้อง
เชียร์ได
ฟ้าดำลายให้
โอ้ยใส่แล้วรอเลยเหลืองอลามคัก
ขอบใจขอบใจ
จ้า ไปเบิ่งผลงานลุงเดี๋ยวบัดทีนี้โอ้ยป้าเราขึ้นเทิงบ่
ทำงานซอยกัน
เมาขนาดเนาะ ดำนาปุ๊บจ้างปั๊บเลยเนาะฝืออันนี้ลูกสาวใหญ่โอ้ยเสือสีเดียวกัน พวกเจ้าสีอันนั้นกลัวบ่จัก
ข่อยมีตัวหนังสือ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ไปกันที่ไปกันนะ
ป้าเราเมื่อเที่ยงติ
มาปล่อยงัว
เอาไว้ให้ป้าหน่อย ป้าเมื่อปล่อยงัว ป้าเราขาดไว้ตั้งว่า3-4ไร่ใครแน่แต่หน้ามันบ่แข็งปานใด คันหน้าเฮานี่ขาดไว้หลายๆแบบนี้โอ้ยดำก็บ่อยากได้ ป้าดมื้อนี้เจลีก็มาดำบ่
โอ้ย
ป้าว่าสิจ้างไปนะเฮาอยู่พัน
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
จ้างกันจ้างนะเว้ยมาทางนี้ก่อน
สบายดี ไหนเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาแต่ว่าเคยไป
11 12 13ใช่แล้วเอาเสือมาให้ลุงเลิศ
เอาเสือมาแจกเด้อ
นี่
เขาบอกกู
มือแรกของเพิ่นเลยเด่นทุกคนเนาะตกมาปีนี้ดำนาปุ๊บก็คือเราจ้างปรับเลย จ้างมาแต่บ้านนาน้องผือนำพุ่นนะ บ้านนาหัวคำบ้านศกตังตูนสมพอจังว่าคน3-4บ้าน
ไปไป ไปเนาะโอ้เห็นเนาะไปแต่ประจักษ์เนาะประจักษ์ว่าเขาเจ้าอันนี้เขาเจ้ากินข้าวแล้วเขาเจ้าสวัสดีกันเฮาไปได้เรื่องเฮาก็งงแล้วถึงเฮาก็เนาะ
<laughs>
เนาะ ไปแล้วพากันนั่งเชื่ออยู่เข้ามาสวัสดีพากันนั่งอยู่แล้วเขาวันมาเลย กำลังอ่านของว่ะ มันเคยไปจะเถื่อว่ะ
หังกะลงมาดำได้แป๊บหนึ่งได้3-4ไร่แล้วนะปื้ย ส่งแล้วภายในมือสองมืออยู่เนาะ
เออมันก็บ่ได้หลายเด้อ
ค่อยถ้าเอาคิวลุงเลินแล้วคันเขาเจ้าสิบ่ดำนาก่อน ซุมเจ้าบ่ทันได้ดำติ
เฮ็ดหน้าบ้าน
โอ้ยสบายซ้ำสิไปหาเอาเงิน
ว่าสิมาห้องมันแหละ
เนาะ มาโลดแล้วนี่ไปนาเฮาเด้อ ลกก็ได้ดำก็ได้
เอาลงสู่ลูกค้าจ้า มันแล้ว
ว่าเองบ่ไหวเองขนมละ
ท่านใหญ่เป็นพวกแบบนี้
ยังหาคนโลกาอยู่กันแถบบอกปลาเก้าได้มื้อนี้แต่บ่เห็นเราออกมา
มาทำของอันเอาไว้ก็
จังว่า
ของแม่มึงเอาไปจองแม่อีเปิ้ลวานนี่
จ้องให้พลกให้นายให้เพื่อนมัน
อ๋อ
ให้อันนะอีนะอีมานางอยู่นะบ่พง
ไว้ใจเด้ว่าบอกปลาเก้าไว้แล้วก็ว่าเออสิมาให้โดะ <laughs> แต่ว่ากล้าโลกง่ายอยู่ได้ล่ะ
ยันเขาลัดเอาในหนทางเด้อ
อ่า
เขาช่องเกาะ ยันตะบุ้งเด้
มาเด้อทุกคนหับจ้างดำนาลุงเลินไปหาดำนาดอกอีแม่ดำผู้เดียวอยู่ เพื่อกลับถ่ายคลิปแล้วกลับเมื่อเราแล้วให้บ่จ๊ะ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็เหลืองลูกสาวเหลือง พ่อแม่เหลืองจ้าทุกคนผู้ กลับมาอีแม่จนว่าสิแล้วให้ มื้อนี้แหกให้หนึ่งเนาะบางคนเขาเจ้าก็จะแหกแบบว่า แหกแจหนึ่งบางคนก็แล้วแต่ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อทุกคนช่วงดำนานี่ก็สิเห็นแต่ดำนาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ตื่นมาโลกาดำนาอยู่แบบนี้แหละ เนาะ ป้าแหล่ก็ลงมือ มื้อนี้คือกันเพิ่นโลกาไว้แต่วาน ยังเหลือแต่ของเขาอันนะสาว ที่กายังน้อย กับปาลี แดดกำลังออกแล้วบ่ได้เว้ากันแล้ว ว่าแม่นผิดกันโลดคันดำนาแดดออกโอเคทุกคนฟันลงไปหาดำนาก่อนเนาะ โปรดเบิ่งคลิปหน้าเด้อจ้าจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าจ้า